ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะตอนนี้ก็
จอดรถแล้วก็พาเอฟซีนะครับ
ฮอดแล้วครับพี่น้อง
ไปเบิ่ง
ฮอดแล้วเนาะ
ตรงจุดนั้น
เจ้าแม่ตะเคียนแปดนางครับพี่น้องหรือต้นตะเคียนเนาะ
แต่ว่า
ตอนนี้ก็ฮอดบริเวณแล้วครับพี่น้องจอดรถก่อนเนาะ เป้าหมายของน้องแนนเนาะมื้อนี้
จ้า
มาฮอดก็ สิย่างไปเบิ่ง
หรือว่าจะไปเบิ่ง
เป้าหมายเลข
ไปเบิ่งก่อน
ก่อน
หนึ่งสี่ก่อนครับพี่น้องหนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนเนาะเอาก็
เลข
จุดเลย
ไปเบิ่งในกันครับ
มื้อนี้
ว่าสิอยู่คือเก่าบ่
บรรยากาศดีดีจ้ะฮอดหน้าหนาวแล้ว
กับบ่าวเชียงคานหรือน้องแนน หรืออำพล Channel
แม่น
กับที่แดดแต่ว่า
ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มาในกันครับพี่น้อง
อากาศเย็นสบาย
ก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อพี่น้องหรือซอยติดตามอำพล
บ่ร้อนแหม
Channel นำกันครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ต้นใหญ่อีหลีแต่มันต้นที่เห็น
บ่าวเชียงคานหรืออำพล Channel ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ต้นใหญ่มากนะ
เอาเอาก็ไปเบิ่งในกันกับน้องแนนครับพี่น้อง ว่ายังอยู่คือเก่าบ่หนึ่งสี่ครับพี่น้องเนาะ
ตรงไหนก่อนตรงนี้พ่อก็จำ
ตามติดๆครับพี่น้องเอาเบิ่งในกันครับ
เป็นเป็นงงๆ
เดี๋ยวบ่แม่นจ้ะอยู่ประมาณนี้
บ่แม่น แม่นบ่ อยู่ฟังพุ่นบ่
บ่จ้ะอยู่นี่ นี่เด้น่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ครับนี่นี่
ที่น้องแนนบอกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่กับจุดนี่แม่นครับท่านผู้ชม
ตัวแดงจึ่งคืน
นี่แหละที่น้องแน่นบอก หนึ่งสี่เลยตรงนี้เลยนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับหนึ่งสี่นะครับชัดเจนเลย
อืม อืม
เหลือเสือหนึ่งแน่นเนาะ
ตัวแดงเลยเด้จ้ะนี่
ตัวแดงจึงคืง นะครับ
ยังอยู่คือเก่าพี่น้องหนึ่งสี่ชัดเจนแห้งครับ
นี่หนึ่งสี่ที่น้องแน่นเห็นชัดเจนมาก
เลขสี่แดงยังเคิงเลยเลขหนึ่งก็
เดี๋ยวเบิ่งไล่อะไร
ก็แดงครับพี่น้องหนึ่งสี่ยังอยู่คือเก่าเนาะ
น้องแน่นเห็นชัดเจนแล้วน้องแน่น
มาฮอดก็มาเบิ่งเป้าหมายก่อนเนาะหนึ่งสี่ชัดเจนยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่นะครับวันนี้
โอ้สัตว์แห้งครับยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาขอกันต่อนะ
อ้าว
ตะเคียนทองแปดนางไปน้องแน่น
เอาก็ตามต่อครับพี่น้อง กับน้องแน่นเนาะ ถือว่าน้องแน่นมื้อนี้ก็
หนึ่งสี่คักๆเลยจ้ะพ่อนี่
มาเบิ่ง หรือมาตามเลข
ตัวแดงเลยเพิ่นปึ๊บเพิ่นเห็นบ่จ้ะ
หนึ่งสี่ที่ออกไปแล้วครับพี่น้อง
ไม้ตัวนี้เพิ่นสิเว้นไว้
เพื่อความมั่นใจให้ เอฟซี
ปึ๊บเพิ่นก็เลยเบิ่งเป็นหนึ่งสี่คักๆนี่
เบิ่งเนาะเอากับเบิ่งในกันนี่ครับ
ชัดเลยนะครับ
หนึ่ง
อันหนึ่งนี่สี่ครับพี่น้องเอา เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ
โอเคนะ
มื้อนี้เนาะ
น้องแนนกับพ่อนี่ก็คือจะบอก เอฟ ซี ตามตรงนะคันว่าเลขเข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าเด้อจ้ะจะพูดความจริงตลอดนะ
แม่นครับคือเข้าก็คือเข้านะครับไม่เข้า
ไม่เข้าก็คือก็ไม่เข้า
เราก็มาขอใหม่
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ก็อำพลเพิ่นก็กำลังสิเข้าไปปูสาดหรือ เตรียมพื้นที่เนาะพี่น้องสิเอาของไปวางเพื่อเซ่นไหว้ เพราะว่าเพิ่นให้เลขหนึ่งสี่ถูกตรงๆครับพี่น้อง เฮาก็มาตามในกันกับบ่าวเชียงคานหรืออำพลเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับมื้อนี้น้องแน่นจะมีผลไม้นะครับทั้งกล้วยสับปะรดนะครับมื้อนี้ ตั้งใจอยากจะมาไหว้นะครับ แม่ตะเคียนทองแปดนางน้องแน่น วางลงเลยลูกวางผิดปะพอดีถาดโฟมอ่ะบ่เป็นอย่างเด้อแม่ตะเคียนเลยโอเคไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปบอกกล่าวนะครับกราบไหว้กันนะครับ กับแม่ตะเคียนทองนะครับแปดนางนะครับ ขอกันในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตามกันต่อนะครับขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงโอเคนะครับน้องแน่นจัดเลยเดี๋ยวพอตรงนี้เอาดินมาใส่จังหน่อยบ่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาดินดินใส่จังหน่อยเดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ
กับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะตอนนี้อำพล
อ่ะโอเค
Channel ก็ย่างไปเอาดินใส่ขันอยู่ครับพี่น้องเพื่อสิปักธูปปักเทียนเนาะครับพี่น้องก็รอลุ้นด้วยกันครับว่าสิได้ตัวใดอันนี้เลี้ยงหรือเซ่นไหว้แล้วก็สิปักธูปขอต่อครับพี่น้องของน้องแนนเนาะเฮาก็ถาเบิ่งด้วยกันว่าสิได้ตัวใดครับงวดนี้
น้องแน่นจะจุดเทียนเลยบ่ล่ะ สองงวดติดนะครับสองงวดติดแล้วนะครับงวดก้อนหนานั่นนะครับหนึ่งพฤศจิกายนน้องแน่นเนาะ
แม่น
หกศูนย์สามนะครับหวยรัฐบาลมาออกศูนย์หกสามสามหกแม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็คือน้องแน่นเห็นหนึ่งสี่นะครับ ตัวแดงเลยนะครับ คือเหมือนกับว่าแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนทองเนี่ยทั้งแปดนางเพิ่นตั้งใจเห็นนะครับนะครับเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับในที่สุดความพยายามที่เฮาพยายามมาขอเรื่อยๆนะครับเพิ่นก็ให้โชคเฮานะครับสองงวดติดๆนะครับ
สาธุเด้อจ้ะแม่ตะเคียนแม่ลูกหลานได้นำผลไม้มาไหว้แม่แล้ว
อืม
ขอบคุณแม่หลายๆจ้ะ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำแม่ตะเคียนก็หลายๆท่านเนาะจ้ะซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะบ่ทันได้มื้อนี้น้องแนนก็เลยอยากขอบคุณแม่ตะเคียนที่ประทานโชคลาภให้ เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งคลิปที่เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะจ้ะให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินเด้อแม่งวดต่อไปขอสามตัวตรงๆเลยเด้อจ้ะ
แม่น
ครับพี่น้องของบ่าวสิงห์เนาะ เฮาก็อดใจรอครับพี่น้องเพราะว่าน้องแนนเพิ่นสิขอแบบจุดธูปคือเก่าเนาะ จุดธูปขอครับพี่น้องเฮาก็รอลุ้นในกันว่าสิได้โตใด
สาธุเด้อจ้าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดมื้อนี้น้องจะมาขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้น้องแนนขอเปิดดวงโชคลาภกับแม่ตะเคียน ขอให้แม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่ประทานโชคลาภให้น้องแนนประทานให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อแม่ตะเคียนขอสามตัวตรงๆสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ขอให้แม่ตะเคียนประทานโชคลาภใหญ่ให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้โชคได้ลาภอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิดหนี้เบิดสินเพิ่นก็หวังเนาะจ้ะพ่อ
แม่นก็คือทุกคนลำบากครับ
อืมอยาก แม่นจ้ะ
คือแทบจะบ่มีหนทางใดแล้วนอกจากว่าขอเพิ่งโชคลาภเนาะ
จ้ะ
สองงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่
ก็ให้เมตตาแล้วแม่น
เพิ่นสงสารแล้ว ขอให้สงสารลูกหลานไปอีกเรื่อยๆงวดที่สามนี่
ในงวดที่สามเลยจ้ะแม่ ของวดที่สามแม่ตะเคียนประทานโชคโชคใหญ่สามตัวตรงๆให้ลูกให้หลานให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้โชคได้ลาภกับแม่ตะเคียนเด้อจ้ะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆเด้อจ้ะแม่เด้อสาธุ
มาอีกเด้อเป็นยังบุญแน่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพอไปขึ้นชื่อ
สาธุเด้อจ้ะแม่หยิบเลขธูปให้ลูกให้หลานออกมาสามตัวตรงๆโลดเด้อ
คือใช้ไม่ขีดโอ้มื้อนี้ดีนะครับ ทั้งที่ลมแต่ว่าเทียนบ่ดับ ผมคิดว่าเพิ่นจะต้องให้อีกแน่นอนนะครับ
ขอแม่ตะเคียนเมตตาลูกหลานเด้อจ้ะแม่ตะเคียน ทุกคนเพิ่นก็ลำบากเนาะจ้ะเพิ่นอยากมีโชคมีลาภให้แม่ตะเคียนให้ลูกให้หลานเบิดหนี้เบิดสินโลดจ้ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อแม่สามตัวตรงๆเด้อจ้ะแม่
แม่น โอเค
อืม นี่สิ เฮ็ดหยังสิได้กล้วยๆไหมจ๊ะพ่อ
แม่นเฮ็ดหยังสิได้กล้วยๆเนาะ
ง่ายๆนะ
อ่ะโอเค นะครับในส่วนของเซียมซี่ช่องอำพลจะขอเขย่าเองนะครับ ท่านถือว่า
จ้ะ
โอเค สาธุเด้อแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปด เป็นลูกเป็นบุญของลูกหลานที่ได้มีโชคถึงสองงวดติดต่อกัน บ่แม่นเรื่องเล่า ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่แม่ตะเคียนทองได้มอบโชคให้จริงๆงวดนี้เป็นงวดที่สาม ให้แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดพิจารณาเบิ่ง ระหว่างเลขธูป กับเซียมซี แม่จะให้หม่องใดหรือที่ต้นตะเคียนให้มาเลยสามตัวตรงๆขอให้มางวดนี้หนึ่งธันวาคมหกหกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ตรงๆทั้งสามตัว
ไม้ที่หนึ่งเด้อจ้ะได้หมายเลขเก้าจ้ะ
หมายเลขเก้านะครับอ่ะ
หมายเลขเก้า เซียมซีไม้แรกได้หมายเลขเก้าจ้ะ
หมายแรก หมายเลขเก้าเนาะ
แล้วมารอลุ้นมา ไม้ที่สองกันจ้ะ ไม้ที่สองจะได้หมายเลขหนึ่งจ้ะหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งจ้ะ
เก้าหนึ่ง
จ้ะ ไม้ที่สาม
หมายที่สาม
ได้หมายเลขสี่จ้ะ
เอ้า
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชม หมายที่สามเก้าหนึ่งสี่
จ้ะเก้าหนึ่งสี่ในงวดที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อจ้ะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อจ้ะเก้าหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
จ้ะ
นะครับไม่แน่นะครับท่านผู้ชมอาจจะมาอีกก็ได้อ่ะน้องแนน
จ้ะ มาแล้วมาอีกจ้ะ
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกับน้องแนนเพราะว่าน้องแนนของงวดนี้ เป็นงวดที่สามนะครับสองงวดติดปักธูปเลขไว้ที่กล้วยด้วยคิดว่าจะต้องกล้วยงวดที่สามจะต้องเข้าแน่นอนน้องแนนช่วงที่รอเลขธูปไป
แล้วนั่น
ยางเหมือนเดิม
แม่น
ไปดูที่ต้นตะเคียนนะครับ เพื่อจะขอโชคลาภนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้องแนน นะครับวันนี้ก็ดูกันสดๆเลยนะครับ ที่
หึ
แม่ตะเคียนทอง
พ่อชุดโต๊ะจ้ะ
นี่เลขมันสุดสมองนะเอาหอยจนกิ้งใหม่ก็ได้เอ้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์เดี๋ยวเด้อน้องแนนน้องแนนเป็นคนมีเส้นเลยครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นรับน้องแนนเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
อุ๊ มีแมงป่องด้วย
นี่อย่างน้องแนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอยเลยน้องแนนไอ้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งใกล้ๆเลยโอ้เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมน้องแนนเห็นเป็นแปดศูนย์ท่านผู้ชมแปดศูนย์ครับน้องแนนเห็นแบบงวดที่แล้วอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วเห็นหนึ่งสี่น้องแนนนะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้แปดศูนย์นะครับพอดีชุดเพิ่นตกลงไปนะครับท่านผู้ชมชุดตกลงไปแล้วก็น้องแนนหยิบขึ้นมาเอ้ามองนี่เป็นเลขว่าน้องแนนเลขห้าบ่นี่ขาวๆนี่
นั่นจ้ะ
แปดศูนย์ห้าท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับถ้าเพิ่นตั้งใจเห็นเหมือนงวดที่แล้วหนึ่งสี่ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับมาตรงๆเลยนะครับน้องแน่นพอว่าแปดศูนย์ห้าบ่
ตัวนี้เหมือนเลขห้านะจ๊ะขาวๆเพราะว่าเหมือนขาดออกมาแต่ว่าตัวเนี้ยน่ะน้องแนนมาจับเบิ่งเมื่อกี้อะยกชุดแม่ตะเคียนขึ้นแปดศูนย์จ้ะ
แม่นดูใกล้ๆ แปดศูนย์
จ้ะ
แต่ว่าเลขหาอาจจะอยู่ห่างหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแปดศูนย์นี่อยู่ติดกันเลยนะครับแปดศูนย์นะครับดูชัดๆนะครับท่านจะให้งวดที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับชัดๆเดี๋ยวจะตั้งให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับบางท่านก็เพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าผมจะไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมกล้องยืดได้สูงไปไหนนะไม่ไม่ถึงขากล้องไม่ถึงนะครับเดี๋ยวจะดูใกล้ๆเลยน้องแน่นเห็นเป็นแปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์น่ะ เพราะว่าน้องแนนเดินมาเมื่อกี้ชุดแม่ตะเคียนตกพื้น
เดี๋ยวนะครับเป็นขยับน้องแนนเห็นตรงนี้นะครับแปดศูนย์แปดศูนย์แต่ว่าเลขตัวนี้หากันชัดน้องแนนเนาะ
จ้ะ
นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับเป็นการไลฟ์สดนะครับดูกันสดๆเลยเห็นแบบไหนก็แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับบางท่านเพิ่งเข้ามานะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกันน้องแนนชุดเป็นแกว่งป่ะ เอฟ ซี เพิ่นจะไล่ตา นะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ หยิบขึ้นมานะครับ โดยบังเอิญแล้วก็ที่เห็นงวดที่แล้วก็เพราะว่าความบังเอิญหรือตั้งใจให้เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้ก็เหมือนตั้งใจให้เห็นอีกแล้วนะครับเพิ่น
เพราะว่าตอนที่น้องแนนเห็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งที่น้องแนนบอกกับพ่อนี่เหมือนน้องแนนกับพ่อจะกลับบ้านแล้วเดะจ้ะ แต่ว่าน้องแนนบ่รู้ว่าคิดจั่งใดคือพาพ่อเดินไปอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็แม่ตะเคียนก็คือประทานให้เห็นเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ซึ่งจุดนั้นที่น้องแนนเห็นบ่แม่นจุดจุดใหญ่ที่จะพอมองเห็นโดยชัดเจนเนี่ยแต่
แม่นจ้ะแต่ว่าเป็นตัวแดงจึ่งครึ่งเลยนะ
แต่ว่าเป็นตัวแดงชัดเจนนะครับ
แม่นจ้ะหนึ่งสี่
อันนี้ก็เหมือนกันอีกแล้วนะครับ คือมาเห็นชุดหล่นอีกแล้ว
แม่นจ้ะแล้วก็
แล้วก็หยิบขึ้นมา
เหมือนชุดงุ้มไว้แหมจ้ะ
อ๋อก็เลยหงายขึ้น
บ่ได้หงาย น้องแนนบัดพอน้องแนนมาหงายขึ้นก็คือเห็นเลยจ้ะตัวนี้
เห็นตัวเลขเลย
แปดศูนย์
นี่นะครับน้องแนนน้องแนนเห็นเป็นแปดศูนย์แต่ว่าที่ผมเห็นเป็นห้าเนี่ยก็คืออยู่ห่างกันมากแปดศูนย์ห้านะครับดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราเห็นแบบงวดที่แล้วนะครับ คือ บางครั้งเราเหมือนจะว่ามองผ่านมองผ่านไม่ได้นะครับ ที่ต้นตะเคียนเนี่ย เพราะว่าท่านให้จริงๆนะครับ เราไม่สามารถมองผ่านไปได้นะครับ แต่ละจุด
มองผ่านบ่ได้แต่ละจุดเลยจ้ะ
แม่นเพราะว่าเวลาเพิ่นให้เพิ่นก็ให้นะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าแม่ตะเคียนนี่เพิ่นให้บ่บ่บ่คือกันนะจ้ะ บางครั้งเพิ่นให้ทางเลขธูปหรือทางต้นตะเคียน
แม่น
หรือว่าทางเซียมซีจ้ะ ซึ่งสองงวดที่ผ่านมานี่ได้ทั้งเลขธูปแล้วก็ได้ทั้งต้นแม่ตะเคียนเลยจ้ะ
แม่น
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกหกสามจ้ะ ซึ่งเลขธูปน้องแนนกับพ่อมาขอก็ได้เจ็ดหกสามตรงๆเลยเลยจ้ะ แล้วงวดที่ผ่านมาคือ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกหนึ่งสี่นะจ๊ะ
เต็มเต็ม
ซึ่งน้องแนนเห็นอยู่เลขอันเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียน
ต้นตะเคียนเลย
แม่นจ้ะ ซึ่งน้องแนนก็เลยบอกว่า แต่ละงวดหรือว่าแต่ละอันนี้ก็คือแม่ตะเคียนเพิ่นให้บ่คือกันนะจ๊ะ อาจจะเป็นทางเลขธูปหรือทางต้นตะเคียนหรืออาจจะเป็นทางชุดก็ได้จ้ะในงวดนี้ต้องรอดู
แม่น นะครับ เอาน้องแนนลองสี่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักรอบ
นี่จ้ะ แปดศูนย์นะ
แปดศูนย์เนาะแปดศูนย์นะครับสำหรับน้องแนนเห็นเลยครับ
อืม
คือหยิบชุดขึ้นมาเห็นเลย
แม่นจ้ะแปดศูนย์
นะครับ ทุกๆจุดมีความสำคัญมากนะครับ เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ
แม่น
กับแม่ตะเคียนทองแปดนางเพิ่นมักจะให้บ่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนหรือชุดเพิ่น
แม่นจ้ะ
ทุกจุดมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะครับแผ่ไพศาลอยู่แล้วนะครับแปดศูนย์นะครับห้าอยู่ไกลนะครับห้าก็อยู่ไกลหน่อยนึงน้องแนนอ่ะน้องแนนลองยางไปจุดอื่น
แม่นจ้ะ แปดศูนย์จ้ะ จ้ะต้นใหญ่มากนะคะ
นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้
จ้า
แนะนำสถานที่เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นอยากมาไหว้ อยู่ที่ใด ก็คือ
ต้น
อยู่อำเภอสตึกนะครับติดกับโรงเรียนจุฬาภรณ์
ใช่จ้ะ จุฬาภรณ์คือข้างหลังโรงเรียนจุฬาภรณ์
เออข้างหลัง โรงเรียนจุฬาภรณ์เลยเพราะว่าข้างหลังนี่จะเป็นคลองน้ำนะครับ
แม่นจ้ะ แต่กี้กะ ตอนหลังเนี่ยเรียนอยู่กับว่าแม่นคลองเนี่ยจ้ะเหมือนเพิ่นขุดลอกคลองใหม่
อ๋อจะหลอกคลองเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นจากตรงนี้
แม่นจ้ะ แล้วก็เจอต้นแม่ตะเคียนเว้าแล้วขนคิงลุกเลยนะเพิ่นสิตั้งตั้งอิหยังอยู่นี่หรอกจ้ะแบบเขาเรียกว่า
ตะกี้เป็นเต้นใหญ่เลยอย่างแน่น
เป็นสแลมบ่จ้ะพ่อที่เพิ่นจะขุด
เป็น
ขุดแม่ตะเคียน
ช่วงที่เพิ่นนำต้นตะเคียนนะครับ
ขึ้นบ่ได้
ทั้งบริวารเพิ่นนี่
แม่นจ้ะ
ขึ้นมา
ก็เลยว่ามีชาวบ้านเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าต้องมาเฮ็ดพิธีหยังจักอย่างหนึ่งที่น้องแนนบอกพ่อมาจากเพิ่นที่ต้องเอาหมอธรรมมาว่ามาบอกกล่าวก่อน
แม่นมาเชิญขึ้นมา
มื้อนี้ ดึงขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยนะเพราะว่า
ตอนแรกนำขึ้นบ่ได้เนาะ
นำขึ้นบ่ได้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานต่อบ่ได้แม่จ้ะเพิ่นก็เลยแบบมีชาวบ้านเพิ่นฝันจั่งซี้ ซึ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนนี่ ศักดิ์สิทธิ์แรงนี่จ้ะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนาะน้องแนนก่อนหน้านั้นมีชาวบ้านแถวนี้เพิ่นฝันว่าดึกๆประมาณ หกทุ่มขึ้นไปนะครับจะเหมือนมีคนมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้
อืม แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นก็รับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดนะครับจนในที่สุด
จ้ะ
ก็ได้นำ ตะเคียนทองนะครับทั้งบริวารของท่านเลยตั้งหลายต้นนะครับท่านผู้ชมคือต้นใหญ่มากขนาดผมอยู่กับน้องแนนเนี่ย
จ้ะ ต้นใหญ่นะ
ผมยังมีความรู้สึกว่าผมขนหัวลุกจังเลยนะครับคือเราอยู่ในบรรยากาศที่สงบ
จ้ะ
คือเงียบมากนะครับบริเวณนี้นะครับเงียบมาก
เรา แม่ตะเคียนก็อยู่นี่แหละจ้ะน้องแนนว่า
แมน
แม่นจ้ะ
น้องแนนล่องยางไปดูน้องแนน
เย็นวูบๆเลยแหละ
เย็นบูบูคือต้นใหญ่มากครับ รับรู้ได้นะครับถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นขน ขนขึ้นลุกตลอดเลยน้องแนน นะครับขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนทองหน้าแปด
ต้นใหญ่แรงเลยแต่ว่าแม่นต้นน้อยน้อย
ใหญ่มากนะครับแล้วก็ยาวนะครับ
ตอนนี้ก็น้องแนนเพิ่นกำลังย่างอ้อม ต้นเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ครับพี่น้องเนาะ
อืม
เพื่อ เบิ่งหาโชคลาภให้พี่น้อง หรือสำรวจต่างๆเนาะ
อืม
ขอโชคลาภ
เพื่อรอเลขธูป
ต้นตะเคียนเนี่ย ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเผื่อจะ
ครับพี่น้อง ก็ย่างเลาะเบิ่งก่อนเอาเฮาก็ลุ้นในกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นหมดที่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกแป้งก็มีเรื่อยๆน้องแม่นเนาะ
แม่นจ้ะ เหมือนเพิ่นมาขอโชคขอลาภเรื่อยๆแม่นซี้ ตัวใดน่ะ
อืม เดี๋ยวนะครับอาจจะเดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับอาจจะเป็นตัวเลข ตัว เดี๋ยวเด้อ ถ้าดูลักษณะแบบนี้เพราะว่า เห็นเลขเป็นห้าเจ็ดน้องแนน แม่นบ่ ดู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 ในในกล่องน้องแนน นี่ ห้ากับเจ็ดบ่ นี่ห้าเจ็ด
อืม
คล้ายๆบ่ เป็นเลขคล้ายๆนะครับ อาจจะล่างๆนะครับท่านผู้ชม ห้าเจ็ด นะครับ แม่ลองดู อืม นะครับท่านผู้ชม นี่แม่น ห้ากับเจ็ด ห้านี่โค้งมานี่
ห้าเจ็ด
เออห้าเจ็ด นะครับ อืม
อืม
นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมห้ากับเจ็ด นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่รับชมคลิปสดๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอำพลชาแนลกับน้องแนนนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ฮะ เอาน้องแนนว่าเลขธูปใหม่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เลขธูปใหม่หมดแล้ว
ค่ะ <laughs> เจองานให้เบิ่ง
เอาไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเลขธูปจะได้ตัวไหนนะครับงวดนี้ เดี๋ยวได้น้องแนน ดูกันสดๆเลยนะครับ ตัวไหนเนาะน้องแนน
สองศูนย์เก้าจ้ะ
เอาเลขธูปออกมาแล้วครับพี่น้อง สองศูนย์เก้า เอ้าเบิ่งด้วยกันต่อไปครับพี่น้อง
อ่ะ สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมงวดของวันที่หนึ่งธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม สองศูนย์เก้านะครับเลขชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองศูนย์เก้าเอ๊ะน้องแนน
สังเกตว่าจ้ะเลขเขย่าเซียมซีพ่อเขย่าได้เก้าหนึ่งสี่
อืม
แล้วเลขธูปน้องแนนจับได้สองศูนย์เก้าบ่แน่เดะจ้ะ อาจจะมาตัวเก่าก็ได้
อืมอิหยังก็เกิดขึ้นได้
อิหยังก็เกิดขึ้นได้จ้ะ
นะครับ ไม่ใช่ว่านะครับหวยรัฐบาลออกไปแล้วจะออกอีกไม่ได้ไม่ไม่ใช่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม
อะไรก็เกิดขึ้นได้จ้ะ
นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ